เรียนต้องปิดปิดเปิดเปิดแบบนี้ค่ะ นอกจากเห็นรูปแบบการปรับการเรียนการสอนแล้ว การปรับตัวเพื่อช่วยให้เด็กๆนั้นเข้าถึงอาหารกลางวัน อันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งของคุณครูนะคะ แล้วก็เป็นโจทย์ของโรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาที่จังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ
ค่ะ ในตอนนี้ก็ใกล้เวลาเที่ยงแล้วนะคะ คุณครูก็จะนำอาหารกลางวันไปให้เด็กๆ ได้ทานในตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่าต่อตอนนี้โรงเรียนของเราหยุดเรียนนะคะ ใช้การเรียนการสอนแบบ on hand ไปกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ตามมา
กับข้าวครับการเอาเอาไปส่งนักเรียนนะครับ ที่โรงเรียนพากันทำเองนะครับ เนี่ยเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะครับ มันจะได้ประหยัดช่วยผู้ปกครองไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เราทำด้วยด้วยหัวใจครับ อาหารมีครบหลากห้าหมู่แน่นอน ให้นักเรียนได้รับประทานจะได้อิ่มไปด้วยกันครับ
เห็นพลังของคุณครูที่โรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาจริงๆนะคะคุณผู้ชมขนาดคุณครูบางท่านเนี่ยตั้งครรภ์อยู่ก็ยังต้องลงชุมชนเนี่ยค่ะเป็นภาพทั้งอาหารสมองอาหารกลางวันจากโรงเรียนถูกจัดเป็นชุดๆนำส่งให้กับน้องๆนะคะกิจกรรมแบบนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ นอกจากจะแจกแบบฝึกหัดใบงานให้ไปเรียนรู้ที่บ้านแล้วคุณครูก็ไปติดตามผลการเรียนรู้ด้วยนะคะแล้วก็จัดส่งอาหารกลางวันนี่เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่งของคุณครูค่ะวิธีการก็คือจะนัดน้องๆรับเสบียงเหล่านี้ตามจุดต่างๆเพื่อให้ระหว่างที่นั่งเรียนออนไลน์กันที่บ้านเนี่ยน้องๆได้รับประทานอาหารที่หลากหลายตามโภชนาการแล้วก็แบ่งเบาค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองด้วยทีนี้นอกจากคุณครูจะต้องฝ่าโควิดลงชุมชนแล้วคุณครูต้องฝ่าเจ้าสุนัขในชุมชนด้วยนะคะอย่างในคลิปที่จะได้ฟังเสียงต่อไปนี้เอาลองฟังเสียงดีๆสัมภาษณ์ไปก็โดนขู่ไปด้วยค่ะ
อาหารอาหารก็อร่อยแซ่บอีหลีของยายแหวก เอ่อเรียนอยู่บ้านมันก็ดีอยู่แต่ว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนมันดีกว่า อือสบายได้เล่นกับเพื่อนนำ
ก็จะจัดให้คุณครูแต่ละคนรับผิดชอบแต่ละหมู่บ้านเพื่อนำไปให้กับเด็กๆนักเรียนนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็ได้จัดทำมาแล้วเป็นระยะหนึ่ง ซึ่งก็ได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครองนะคะ การที่เราทำอาหารกลางวันอย่างนี้ให้กับเด็กก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในการจ่ายเงินอาหารกลางวันให้เด็กๆ แล้วก็ได้เข้าไปดูแลเด็กๆในส่วนหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรบ้างได้ตักเตือนเด็กๆเกี่ยวกับระมัดระวังตัวเองนะคะ ไม่ให้ไปเล่นด้วยกันเป็นจำนวนมากๆนะคะ ให้อยู่ใครอยู่เราไปก่อนในระยะนี้นะคะ
อาหารกลางวันที่เล่าถึงจะถูกจัดเป็นชุดๆนะคะเพื่อให้สะดวกในการนำส่งนักเรียนแต่ละจุดค่ะแต่ว่าน้องๆบางคนอาจจะอยู่ไกลหน่อยคุณครูไปได้ไม่บ่อยก็จะมอบให้เป็นวัตถุดิบอาหารแห้งอย่างเช่นไข่ไก่นะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะที่กิจกรรมลักษณะนี้เมื่อวาน สิบสี่ กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมแล้ว เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นนะคะ คุณครูต้องตัดสินใจงดกิจกรรมเพื่อลดความเสี่ยงจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย แล้วก็น่าจะได้เห็นภาพบรรยากาศคุณครูที่ลงไปพบปะน้องๆ แล้วก็ช่วยเหลือทั้งเรื่องของการเข้าถึงการเรียนรู้แล้วก็อาหารกลางวันด้วยค่ะ